ทางโรงงานเองก็มีมาตรการในการ ควบคุมนะครับพนักงานที่มีกลุ่มเสี่ยงสูง และก็กลุ่มเสี่ยงต่ำตามมาตรการของรัฐบาล โดยเฉพาะวิธีการจัดการที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่ง มีการแพร่ระบาดในพื้นที่โรงงานคล้ายๆกับที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมกับท่านนายอำเภอสะเดา นะครับท่านนายอำเภอสุรินทร์ก็มาฟังมาตรการการดูแลพนักงานภายในโรงงาน และก็การดูแลพนักงานที่ มีความเสี่ยงต่ำนอกพื้นที่ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยบอกว่ามาตรการทั้งหมดอยากให้โรงงานเนี่ยรายงานไปยัง นายอำเภอและก็สาธารณสุขอำเภอ เพื่อที่จะรายงานไปยังคณะกรรมการควบคุมโรคระดับจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เรากังวลในวันนี้ก็คือมีผู้ติดเชื้อ 23 คน และกำลังรอผลอยู่อีกนะครับ วันนี้ก็ภาวนานะครับว่า จะไม่ให้ผู้ติดเชื้อ ผมเองนะครับเมื่อกี้ก็แนะนำทางโรงงานบอกว่านอกจากที่เราจะป้องกันตัวเราเองพนักงานแล้ว การเยียวยาหรือการมิตรภาพไปยังพื้นที่รอบนอกโรงงานเนี่ยที่จะมาช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นมาตรการหนึ่งที่โรงงานต้องสมควรทำครับ สอบถามเมื่อกี้นะครับเป็นคำถามหนึ่งที่ผมถามก็บอกว่า ไม่ได้มีผล นะครับกับราคายางพาราตอนแรกผมก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับว่าสถานการณ์แบบนี้ มันจะมีปัญหาหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มีเพราะว่าวันนี้โรงงานจะปิดโรงงานพรุ่งนี้แล้วครับก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดหลังจากที่ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถจะมารันนะครับลายผลิตได้ต่อครับ